ทุกเรื่องในชีวิตคนเราที่ผ่านเข้ามา ที่ยังอยู่กับคุณ หรือคนที่เดินจากคุณไปแล้ว ได้เจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย มันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิต ของคุณเป็นเรื่องบังเอิญ บางสถานการณ์ บางคนผ่านเข้ามาอย่างมีเหตุผลของมัน เพื่อสื่อสารความหมายบางอย่างให้กับชีวิตคุณ เพื่อให้คุณได้มองเห็นความจริงที่ลึกซึ้งกว่าแค่เพียงสถานการณ์หรือสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า บางคนเข้ามาช่วงหนึ่งของชีวิต เพื่อเป็นบทเรียน ให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความทุกข์ ความไม่แน่นอนของชีวิตจิตใจคน คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ บางคนปรากฏขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ ทำให้รู้สึกเชื่อมั่นมีความหวังต่อไป ที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับชีวิตอีกครั้ง บางคนปรากฏตัวขึ้นเพื่อ เป็นผู้ให้ ให้คุณรู้จักความรัก ความเสียสละ การให้อภัย การปล่อยวาง การเห็นแก่ตัวลงไป และรู้จักการแบ่งปันให้กับผู้อื่น บางช่วงชีวิต คุณต้องเจอกับวิกฤตที่กดดัน เจอความตกต่ำ พ่ายแพ้ต่อความเจ็บปวดที่เจอ ทำไมคนต้องจากคุณไป ทำไมเขาไม่จริงใจกับคุณ ทำไมเรื่องราวไม่ดีต้องเข้ามาเกิดขึ้นกับคุณ คุณทำผิดพลาดไป คุณรู้สึกถูกใจ ไม่สมหวัง คุณกำลังอยู่กับความทุกข์ เกิดปัญหา ทุกการพบ เจอ การเชื่อมโยง เกี่ยวพันกัน ทุกความรัก ความเกลียดชัง ทุกความผูกพัน และความรู้สึก คุ้นเคยมีเหตุผลในการเกิดขึ้น คงอยู่และสิ้นสุดลง ตั้งอยู่และดับไป เพื่อปลดปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระ แม้ยังไม่ได้เข้าใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่คุณสามารถเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ในชีวิต จากทุกบทเรียนในอดีต ความสูญเสีย ความเจ็บปวด ความเปลี่ยนแปลง เสียงหัวเราะแห่งความสุข คุณเป็นเหมือนเพชรที่ต้องถูกเจียระไน ส่วนที่ไม่ดีออกไป เพื่อเปล่งประกาย ได้สร้างความงดงามในชีวิตของคุณ ไม่มีความกลัวอีกต่อไป ฝังใจกับความเจ็บปวด อย่าฝังใจกับความเจ็บปวดเลย เพราะชีวิตกำลังเจียระไนคุณ ให้คุณส่องสว่าง เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและผู้อื่น เราต้องอดทน และเข้าใจว่าการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดคือการที่คุณพร้อมยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเรียนรู้มัน และอยู่กับความเป็นไปเป็นไปได้ความจริงนั้นให้ได้ อย่างเข้มแข็ง อย่างมีความสุขต่อไป จำไว้ว่าไม่ว่าใครจะเดินเข้ามา และเดินจากไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือร้าย สุดท้ายการใช้ชีวิต ที่เกิดไม่มีคำว่าบังเอิญ การพร้อมยอมรับเรียนรู้และอยู่กับความจริงให้ได้